มา จับกบเหลืออยู่ตัวเดียวนี่
พ่อแม่พันธุ์ หมู่ไปหมดแล้วยังเพิ่นผู้เดียว ดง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 อยู่ <laughs> คุบเลย อย่าให้ได้เข้าไปนะ อย่าให้ได้เข้าไป โอ้ย ได้เข้าไปจริงๆ ด้วยทีนี้นะ อึ๊บ โอ้ย
เอาไปเลย นี่
ปึ๊บ อุ้ย ปึ๊บ อุ้ย อุ้ย
ตัวนี้ นี่ มันเร็ว ขอลองจับ
โอ้ ตัวผู้ ตัวผู้
ขอลองจับมันหน่อย
นี่ ก็มันนะ ตัวผู้อันนี้นะ เพราะว่าตัวเล็กนี่ไง คางดำ คางเขียว
แม่ลองทำแบบนี้สิ ตรงคอมัน ถ้ามันกอด มันอยากผสม ยังไม่กอด
ยังไม่กอด เออ ไป เดี๋ยวเอาเพิ่นไป โอ้ย โอ้ย เกือบตุยเย่เลย เกือบตุยเย่แล้ว
พี่กบ
เดี๋ยวค่อยเพิ่นเอา เดี๋ยวค่อยมาเอาขึ้นไป
พี่ปลาปักเป้า
ปลาปักกระเป้า
ลองจับ
นี่ นี่
ขอลองจับหลังมันหน่อย
วันนี้
เจ้าชายกบ
เจ้าชายกบ หลังจากที่เมื่อคืนบ่าวงมซาวเพิ่นผสมพันธุ์กบ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกก่อนว่ามันสิมีไข่บ่ เพราะเบิ่งมื้อเช้านี่บ่เห็นไข่เลยเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกสายๆ จักหน่อยซะก่อน อันนี้เป็นตัวผู้ บ่าวงมซาวจับมาบ่หมด
ไปจับตรงนั้นมันไม่เจ็บเหรอ
ไม่เจ็บ เขาให้จับตรงนี้แหละ นี่ จับตรงนี้
โอ้โห
ปล่อยลงไป อุ้ย อีนางอย่ามาใกล้เด้อ หนามเด้อ หนามเด้อ
โอเค
ปล่อยลงไปเลยนะ
ไปเลย
ปุ๊บ รุนแรง เอาไปแล้ว ไปแล้ว อีนางมาเบิ่งปลาเนี่ย เห็นบ่ปลานี่ โอ้ นี่
สม
ปลาในบ่อเห็นปะ อุ้ย น้อยเอ้ย
มีตัวเล็กด้วย หนูเห็นตัวเล็กอยู่ตัวนึง
เห็นบ่ มักถั่วก็กำลังงามจักหน่อย สาวต้นหอมก็สิได้ตำมักถั่วอีกแล้ว มักหลายตำมักถั่ว มักตำแต่บ่มักกินเพิ่นว่า <laughs> อันนี้ต้นมักเผ็ด ต้นมักเผ็ดสาวน้อยเด็ดยอดไปแล้ว ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเด้อ เห็นบ่ปลา เฮาสร้างเป็นอันคลังอาหารไว้เพื่ออนาคตเนาะ อนาคตบาดเฒ่าบาดแก่ไปแล้วนี่ บ่มีแฮงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ว ก็ต้องได้มาอาศัยอยู่ไฮ่อยู่นาแล้วบัดนี้ หาอยู่หากิน <laughs> ไป โอเค อุ้ย อู้ เต้น กบเต้นบ่ เดี๋ยวมาถ้าเบิ่งบัดกบเฮาแพร่พันธุ์หลายๆ
กบตัวเมีย
เด้อจ้า ตอนนี้ยังมีแต่พ่อแม่พันธุ์อยู่เนาะ เฮากำลังผสมพันธุ์ เพราะว่าเฮาสิเอาลูกฮวก เฮาสิเลี้ยงอนุบาลลูกฮวก เพื่อให้อันเป็นพ่อแม่พันธุ์กบในปีหน้า นี่ นี่ นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่หนู เห็นมันบ่นะ หนามเด้อ หนามเด้อ หนามเด้อ
เห็นอยู่
อยู่ข้างในพุ่น <laughs> เออ ไป อันนี้ก็เป็นโครงการเลี้ยงกบของสาวน้อยกับบ่าวงมซาวเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าเฮาสิประสบผลสำเร็จในการเลี้ยงกบบ่ เฮาสิเพาะพันธุ์
บ๊ายบาย
เอาลูกฮวกไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ปีหน้าเด้อจ้า
บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย